อย่างแรกก็ ดีครับที่ กัปตันทีมเข้ามาร่วมกับเรานะวันนี้นะอุ้มนะครับ ต้อนรับนะครับ
Bravo, bravo, bravo.
กลับไปจับผู้ยืนเลย โอเค ต่อไป ต่อไปงัดข้อหน่อยมา แปะหน่อยแปะหน่อยโอเคสลับเลย โอเคเลือกฝั่งไหนก็ได้ครับค้างไว้เลยค้างไว้เลย ออกแรงเดิน ยืดแขนออกมา นั่งย่อเลยครับโค้ดนั่งย่อลงไป โอเคยืนขึ้น ยกขาขึ้นพร้อมกัน เปลี่ยนนะครับ โอเค1 นาทีพักกินน้ำเสร็จแล้วเปลี่ยนฐาน เอ้ย เดียวเดียวเดียว เดียวเดียวเดียว ปีโป้ปีโป้ หลากหลายหน่อยหลากหลายหน่อย เล่นตัวที่3ก็ได้แล้วแต่เลยยืนสองเป็น support ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนเองเลย มา เดียว30 วิผ่าน ปึ๊บปึ๊บแล้วเข้ามาแล้วเข้า section ขอจริงใจหน่อย